เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เราควรจะไปทำอะไรดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปนว่า ฉันคิดว่าเราควรน่าจะไปดิสนีย์แลนด์ดีไหม ไม่เคยไปแล้วอ่ะ ผมคิดว่าเราควรน่าจะไป ไปที่สงครามโลกครั้งที่สาม โอ้ยไอ้บ้าสงคราม ถามไม่ดูเพื่อนเลยว่าสงครามมันยากลำบาก ก็ใช่แล้วแหละ ก็ใช่แล้ว โอเค แล้วเราควรจะไปดีอ่ะ ไปกินเนื้อสเต๊ะ ก็น่าสนใจแต่ไม่ดีกว่าเคยกินเยอะแล้วเบื่อ ร้านส้มตำ ไม่ ก็กินเยอะแล้ว ร้านหมูกระทะ ก็กินเยอะแล้วก็เบื่อ มึงกินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวอัฟควาน โอ้รู้แล้ว เพราะนายอยากไปอวกาศไหม ฮะ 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 อวกาศงั้นเหรอ ใช่ใช่อวกาศอะพอดีฉันเพิ่งก่อตั้งบริษัท Space XL ทำไมชื่อบริษัทมันเหมือนก๊อปใครสักคนหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ ก็ Space XL ไงแข่งกับคนข้าวต้มมัด ฮะข้าวต้มมัด นายเรียกผิด นายเรียกชื่อเขาผิดหรือเปล่า ใช่เรียกชื่อถูกแล้วคุณข้าวต้มมัด เอาเป็นว่าฉันก่อตั้งบริษัทโดยมีไอ้ม่วงเป็นคนออกแบบยานอวกาศ โอ้ ทำไมนายนี่รวยจังเลยอ่ะ ใช่นายก็รวยอ่ะ อ๋อ ก็ไม่รู้กัน เอาเป็นว่าเราก็เดินไป คนรวยอย่างนายเดินไปเหรอ คนบ้าเลยจะเดินไป เพราะเรามีรถถัง ฮะ รถถัง ฮะ รถถังงั้นเหรอ มึงก็บ้าสงครามพอๆกับกูนั่นแหละ เอาแต่ด่ากู แบบว่ารีบๆขึ้นรถถังกันเลยนะ รถถังอันนี้เป็นยี่ห้อ T-14 ผลิตขึ้นครั้งแรกที่รัสเซีย ส่วนปีไหนฉันก็จำไม่ได้อะ พอดีไม่ค่อยศึกษาเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ฉันไม่ได้เป็นคนบ้าสงครามแบบไอ้โพดนะ โอเค ถ้าจะกูยิงมึงอ่ะล้อเล่นเราเป็นเพื่อนกัน แต่กูรวยกว่ามึงนะ เอาเป็นว่าเรามาขี่รถถังกันดีกว่า โอเค ฉันนั่งรถถังแล้วล่ะ เอาเป็นว่าฉันจะให้ไอ้โพดขับรถถังมาแล้วกัน นะ เพราะมันเป็นทหารนะว่านายคนขับไม่เป็น ฉันก็ขับไม่เป็น โอเคได้เลยเพื่อน จัดให้แบบดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ 5 นาทีผ่านไป โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบริษัท Space XL ของฉันแล้วแหละ โอเค โดยมีไอ้ม่วงเป็นคนขับ ไอ้นั่นมันขับได้ทุกรถ ทุกยี่ห้อ แล้วก็ทุกคัน ต่อให้จะเน่าหรือเก่าแก่แล้วมันก็จะซ่อมได้ แล้วต่อให้มันจะมีแค่มือเปล่ามันก็ใช้เศษดินในการทำอุปกรณ์เวทรุ่นไว้นะ นี่น้องนายเก่งชิบหายเลย เผลอๆเก่งกว่านายนายก็แค่รู้เรื่องธุรกิจมากเท่านั้นแหละ อุ๊ยเขิน <coughs> เฮ้ยพี่ชายเดี๋ยวผมจะขึ้นอวกาศให้ โอเคพวกเราไปเลย ยานอวกาศอะลำบากเอะเลย ทำไมมันแล้วทำไมมันไม่ตั้งตรงอ่ะ อ๋อ ถ้ามันตั้งตรง อ๋อ ถ้ามันตั้งตรงมันจะเหมือนกล้วยหอม มุก18บวกอีกแล้วนะ เจ้าน้องชาย เอาเป็นว่ารีบๆขึ้นไปดีกว่า สวิง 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 แวว ยานอวกาศจะขึ้นภายในอีกหนึ่ง โอเค จริงๆก็ขึ้นแล้วแหละ จะขึ้นภายในอวกาศ ยา จากการคาดการณ์น่าจะขึ้นไปที่ดวงจันทร์ เฮ้ยเพื่อนเราจะขึ้นไปที่ไหนดีอะ ไม่รู้สิ สัญแงว เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดวงจันทร์ แล้วทำไมเรายังพูดได้แล้วหายใจได้อยู่ อ๋อ นายเห็นเครื่องข้างหลังฉันไหมอะ แล้วบักม่วงหายไปไหน เหมือนมันไม่รู้สิ โอเค เครื่องนี้มันจะทำให้เราพูดตรงอวกาศได้เนี่ยเครื่องนี้อะเครื่องนี้ แต่อย่าไปทำร้ายมันมาก เดี๋ยวมันจะแตกแล้วหลังจากนั้น มันก็จะพังแล้วเราก็จะหายใจไม่ออกแล้วพูดกันด้วยกันไม่ได้ คือในอวกาศมันจะมีสูญญากาศ ไม่เหมือนหนังเรื่องทำ Star Wars ที่ยังมีเสียงเลเซอร์จิ้วๆ อันนั้นในอวกาศจะไม่มีเสียงแต่เพราะเทคโนโลยีนี้มันทำให้มีเสียงอ่ะ แล้วนายรู้ไหมใน Star Wars อาจจะมีเทคโนโลยีนี้ก็ได้ เออ ก็ช่างมันเถอะ เออเพื่อนแล้วเราจะคือที่นี่มันก็กว้างใหญ่นะ แล้วเราจะใช้รถอะไร อ๋อไม่เป็นไรหรอก ก็พอดีฉันเตรียมรถมาอยู่แล้ว รถถังไงล่ะ แต่รถมึงนี่ไม่ปกติเลยนะรถถังอะ ก็มันแพงอะแพงกว่าซุปเปอร์คาร์อีก เฮ้ย ก็พอดีมันไม่มีรถรุ่นใหม่ที่แพงกว่ารถถังแล้วไง รถถังมันราคาหลายร้อยล้าน เอาเป็นว่าเราก็ควรน่าจะรีบๆขับรถไปแล้วนะ ก็ใช่แหละ ก็ใช่แหละ เออเออรีบๆเราได้เวลาขับรถถังกันแล้ว ไปกัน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  เออ เออ ที่ฉันเรียนวิทยาศาสตร์มา เขาบอกว่า มันจะทำให้เราเหมือนตัวเบาขึ้นแล้วรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้น ก็ใช่นั่นแหละ เออเออก็ใช่ ต่อไปเราควรทำยังไงดี มันก็ไม่รู้เหมือนกัน รอผมด้วยสิเอ้ยเอ้ยไม่น่าบินไปเลย เออ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนพี่ ก็พอดีในดาวตรงนี้อยากกระโดดสูงไปมากนะ มึงเล่นชักกระโดดสูงไปเลยเมื่อกี้อะ ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะเราอาจจะอยู่นอกดวงจันทร์ก็ได้ ไม่เชื่อกระโดดสูงแม่งเออ ที่มึงมันให้กูหรือเปล่าเนี่ย อะไรอะไรกูมีปืนนะเว้ย ถึงแม้เสียงมันจะจังอะ เนี่ย แล้วอากาศมันจะไม่มีเสียงปืนอะ แต่ว่าในติดเครื่องทำให้มีเสียง ก็แค่เสียงพูดอะ โอ้งั้นเหรอ โอเค โอ้ดาวสวย แล้วนั่นดาวอะไรอะ น่าจะดาวอังคารกับดาวโลกไม่ใช่ยูเรนัสเนปจูน มันก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอะ ก็บอกแล้วไงว่าจะกระโดดสูงฉันน่ะกระโดดปานกลางเมื่อกี้อะ เอ๊ะ เพื่อนเราควรน่าจะกลับบ้านละที่นี่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีฐานทหารรัฐไง ก็ใช่อะแต่มันควรน่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งของดวงจันทร์อะ ที่ก็ไม่รู้กัน ลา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 กลับบ้านกลับบ้านกัน แล้วอีกกี่ปีกว่าจะกลับบ้านถึงเนี่ยไกลเป็นกิโลเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ ขี้เกียจวิ่งอะ เออ ใช่ แล้วก็คิดว่าเหมือนกันอะ ขี้เกียจวิ่ง ตอนนี้เราก็เดินไปน่าจะคุ้มกว่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอ๊ย กูล้ม เฮ้ย พี่ชาย <laughs> เฮ้ย พี่ รู้สึกแขนขาอ่อนแรงจริงๆ เออ แล้วเครื่องพี่ที่สร้างอะ อ๋อ พอดีพี่ น่าจะ มันคงน่าจะฝังไว้กับดินแล้ว เพราะว่าพี่ให้สิริ แล้วทุกคนจำสิริได้หรือเปล่าอะ ที่เป็น AI อะ อ๋อ ที่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหม ใช่ กลับบ้านกันดีกว่า ไอ้เวร สิริมอบตัวชิบหาย ก็ใช่อะพี่ เฮ้ยพี่ ผมไม่น่ากระโดดสูงเลย เห็นไหมล่ะ แต่มึงก็กระโดดสูงนะ เออ ไปดีกว่า เฮ้ย อะไรนะ พี่ชาย อุกกาบาต เฮ้ย หนีแล้ว โอ้ ที่ฉันเรียนมาอุกกาบาตอะ ที่สาเหตุ มันคือสาเหตุที่ดวงจันทร์มันเป็นรูๆ ยังไงล่ะ เฮ้ย กลับบ้านกัน เหมือนบักม่วงคนน่าจะเข้ายานอวกาศไปแล้ว กลับบ้าน เฮ้ย วิ่งไปเลย ตอนนี้ชิริถ้าคำนวณแล้ว อุกกาบาตคงน่าจะกำลังทำงานอยู่ ตอนนี้เราควรจะรีบไปให้สูงสุดนะ ตูม เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว บิน รอดไป ลุ้นระทึกชิบหาย แหละ อ้วกจะแตก รู้สึกหมดแรงเลยทันที นี่กูจะต้องโม่อุ้มมึงอยู่อีกแล้วเนี่ย เออ อุ้มไปสิเว้ย เออ หนักชิบหายแม่ย้อย พี่ชาย วันนี้สนุกมากเลย สนุกตรงไหนวะ อ้าว สนุกตรงไหนเนี่ย จะอ้วกจะแตก ลุ้นระทึกเกือบตาย นะ มันก็เราก็มียาฟื้นชีวิต ก็ใช่ ใช่ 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 เอาเป็นว่ากลับบ้านกันดีกว่า กูขาหัก โอเค ไม่เป็นไร ผมมีอันนั้นอยู่ เนี่ยนะ ยารักษา โอ้ ขอบใจมาก เดี๋ยวฉันฉีดก่อนนะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนสลบไปอะ เดี๋ยวนะ ยารักษามันสลบด้วยเหรอ เออ ถ้าสลบก็น่าจะเป็นยากระดูกหรือยาสลบ เออ นั่นมันคือยาอะไร ถ้าสี โอ้ เมื่อกี้ผมหยิบอะไร สีเขียวคือยารักษา สีเหลืองๆ ส้มๆ ก็ยากระดูก เสือยาสะดุด ไม่รู้สิ จำไม่ได้ เฮ้ย ไอ้เวร ไม่เป็นไร ทดแทนได้ เฮ้ย ฉันฟื้นแล้ว ด้วยวิทยาการของน้องชายนาย ใช่ ใช่แล้ว กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ย ทับกูอยู่นั่นแหละ กูก็ขาหัก โอ้ย เหมือนใครจะแบกกูเนี่ย ไม่เป็นไร เราไม่ได้เดินอยู่แล้วแหละ เราอะ ชัดเลย ขับเครื่องบินยังไงล่ะ เฮ้ย หรือว่าจะเอารถถังมา ไปกันเลย ไปกันเลย เครื่องบินน่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมตอนต่อไป เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แล้วผมจะได้มีความสุขด้วย สำหรับบางคนหรืออาจจะคนส่วนใหญ่อะ เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะ บ๊ายบาย เป็นตอนอวกาศหรรษา